อ่าเย้สวัสดีครับวันนี้เกม Minecraft นะผมวันนี้ผมจะมาผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟ Minecraft นะผมเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นะผมซึ่งเป็นเซิร์ฟเดิมที่ผมโปรโมทไปแล้ว ซึ่งตอนนี้กำลัง อ่าได้ทำการเปลี่ยนใหม่แบบแบบเมื่อกี้เลยแล้วผมผมก็มาจองคิวโปรโมทไว้ก่อนเลย <laughs> ขนาดนั้นไม่ใช่เล่นอยู่เซิร์ฟนี้อยู่แล้วโอเค วันนี้จะมีคนมาร่วมโปรโมทอีกคนนึงนะผม นี่คนนี้
เฮ้หวัดดี
สวัสดีสวัสดีครับโอเค <laughs> โอเคครับเซิร์ฟนี้ก็ผมวิ่งสำรวจมามันแบบชั่วชั่วคราวชั่วคราวนะผมก็ชื่อว่า MC-SkyNight ผมชื่อเดิมนะครับผมนะ ก็เวอร์ชันหนึ่งจุดสองนะผมโคโลดีฮะดีอยู่ครับใช้ได้พอสมควรนะผม คนเล่นก็เรื่อยๆนะผม ก็เพิ่งจะเปิดเมื่อกี้เลยนะผมแบบก็ผู้เล่นจะอาจจะน้อยอยู่ตอนนี้ประมาณ ยี่สิบสี่ player นะผมยี่สิบสี่ครับผมยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่คนนะฮะ โอเค อ่าเปิดเพลงบรรเลงเอออย่างเงี้ยสบายหูหน่อย <coughs> อ๋อโทษนะครับ เข้าเซิร์ฟครั้งแรกผมเข้ามาในเซิร์ฟครั้งแรกผมจะเห็นทางซ้ายมุมนะผมเป็นเพชรสิบก้อนนะผมสำหรับการแจกฟรีนะผมนะฮะสิบก้อน รับได้หนึ่งวันนะฮะ แล้วก็เงินห้าพันบาทเงินเกมนะผมแล้วก็ protect สิบคูณสิบนะฮะ นี่เลยครับผม นะครับตามนี้เลยโอเคจะมีเพศให้เลือกครับผมเพศชายหญิงเกย์แล้วผมไม่มีไม่มีกระเทยอีกแล้วนะฮะถ้ามีได้นี่โอเคเลยเนี่ย
ไม่มีเลสเบี้ยน
อ่ากดเกย์เข้าไปทีหนึ่ง นะ อ่าสักทีนะ โอเคครับผมอันนี้ก็อ่า เป็นกล่องหินเวนเดอร์นะผมก็ปกติของเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้วนะฮะนี่นี่โอ้โหผมพารัดนั่นแหละไปมั่วเลย อันนี้ก็จะเป็นไปเอาของเก่าที่เซิร์ฟเก่านะผมซึ่งเซิร์ฟนี้ เป็นแอดมินเหมือนรับผิดชอบดีมากนะผมในการเกิดเรื่องปัญหาอะไรขึ้นมานะฮะ ก็จะมี warp ไปเอาเขาจะมีที่เก็บของที่เซิร์ฟเก่านะฮะก็ warp ไปแล้วไปเก็บมานะผมง่ายๆนะไปเก็บมายังตัว
เก็บแล้ว
โอเคโอเค ไป อันนี้จะเป็นอีเวนต์กิจกรรมนะผมซึ่งดาบพวกนี้หาได้จากไหนหาได้จากการเติมเงินสามร้อย TrueMoney ครับผม นะครับเติมปุ๊บคุณจะได้ทั้ง True Point แล้วคุณจะได้ทั้งอาวุธแล้วผมถ้าคุณเติมครบไม่ครบเด็ เติมแบบครั้งเดียวอ่ะคุณเติมครั้งเดียวคุณก็ได้นะฮะโอเคครับ นี่เป็นกฎของเซิร์ฟก็เข้ามาอ่านกันเลยนะครับผมนะแต่ผมโดนมากยังเห็นคนเดินผ่านไม่ค่อยได้อ่าน <laughs> เคยอ่านเคยอ่านไหมถามจริงนะเคยอ่านไหม
ไม่ ไม่เคย
<laughs> โอเคตรงนี้ผมมา
เดินมาเดินมาหันมาปุ๊บอะไรวะ
เออแล้วก็เดินผ่านเลย
ผ่าน
อันนี้เป็นสร้างกิลนะผมเป็นสร้างกิลนะฮะก็คือคล้ายๆว่า <coughs> อยากมีเพื่อนอยู่ในกิลเดียวกันนะผมซึ่งในการตั้งกิลนี้เราจะตีกันไม่ได้นะครับ โอเค มาด้านนี้ต่อ เออเราอ้อมไปอ้อมมาอย่างนี้แหละ อันนี้เป็น quest นะผม quest เซิร์ฟนี้เยอะมากครับผมเมื่อก่อนนี่เซิร์ฟตอนเปิดเซิร์ฟครั้งแรกใช่ปะเซิร์ฟเก่าอ่ะยังยังน้อยอ่ะอันนี้มาดูอันนี้ผมปวดหัวเลยครับจะได้ทำเสร็จทุกอันหรือเปล่าก็ไม่รู้ ครับอันนี้ก็สามสามนะฮะผม damage นะฮะ ก็แรงพอสมควรโอเค เอ้ยเอามาด้านนี้นี่มีอะไรเนี่ย ออนไลน์ว่างยั่ง พี พี นะผม name ผู้เล่นยี่สิบสองคนออกไปสองคนเมื่อกี้ นี่เป็นเครื่องมือโหดๆนะครับ quest นี้เลยตาม quest เนี่ย ครับผม ซึ่ง quest ก็ให้มาดูเองแล้วกันเยอะมากครับผม แต่เราจะพาไปดูขอพรนะฮะ ขอพรแก่พระเจ้า คือเราจะไม่แย่งกันกดนะฮะตรงเนี้ยคือแย่งกันกดใช่ไหม แย่งกันกดหนึ่งชั่วโมงกดได้ครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราอ่ะจะมาแย่งกันสองคนด้วย
ใช่
คือไม่มีวันได้หรอก
ว้าว
เราต้องได้ โอเค
อ่ะฮะ
เออ มาทางนี้ผมก็จะเป็นอะไรเนี่ยใบรับรองค่ามิติ quest บอก อ๋อเป็น quest
ใช่เฟส
เนี่ยสี่มิติ โอ้สิบสองนะบวกสิบสองนะ สี่มิติขั้นสองด้วยมีหลายขั้นนะเนี่ยแต่กระเพาใช่ป่ะหลายขั้นเออ ขั้นสอง
เยอะมาก
แล้วก็ขั้นสาม <laughs> โอ้เยอะเหลือเกินบวกตันสิบแปดนะครับผมวันนี้ ไออันนี้ใครอ่ะคงจะรู้กันดีนะครับผม ชื่อขึ้นซะขนาดนี้แอดมินนะผมแอดมินสุดหล่อของเราเองนะผม
แอดมินแอดมิน แอดมินจีบได้เปล่า
เอะอะไรนะ
<laughs> โอ้แล้วเล่นแล้วเล่น
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็นแอดมินนะผมนี่วันนี้ก็แอดมินนะผมสวัสดีครับชื่อแอดอะไรนะจำได้ป่ะ
แอดเอ็ม
เออแอดเอ็มนะผมหน้าตานี่หล่อเหลามากเลยผ้าปิดปากจมูกนี่หายใจออกไหมอ่ะถามจริง
ไม่ออก
<laughs> เออว่าว่าไปต่อไปต่อ เป็น quest สุดโหดนะผมเป็นเครื่องมือ quest นะฮะก็ตามนี้เลยนะครับผมเนี่ย บวกสิบห้านะฮะ ให้เข้ามาดูเองแล้วกัน quest เยอะมากครับผมนะไม่เบื่อแน่นอน quest ทั้งหมดจะอยู่ที่ spawn นี่คือคำเตือนนะผมนะจะเตือนทำไมมันก็อยู่ spawn อยู่แล้วนะ เนี่ยครับประสิทธิภาพไว้ขุดขนแกะอันนี้ของฟรีครับผมของฟรีนี่ขาดไม่ได้แน่นอน ขาดของฟรีนี่ไม่ใช่ Minecraft แล้ว เซิร์ฟใช่ไหม ของฟรีนี่ต้องเอา
อ่า
ปึ๊บปุ๊บปุ๊บแหมมีเสื้อผ้าอะไรแจกเยอะมากมายแล้วผมนะ อะไรเนี่ยมี quest ในนี้ด้วย อ๋อโอเคครับตามนี้เลย มีเนื้อให้กินด้วยหยิบมาแลกกันอ่ะ โอเค ข้างบนก็จะมี quest ไอ้มีอะไรของ quest เนาะ ฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้ง
ไอ้นี่ที่เอนชาน
เยอะมากแล้วก็ได้ enchant นะฮะ บัมบัมบัมมาหมดละข้างบน quest เยอะ
มีเคสไอ้นี่ด้วยไม้ตบเกียน
เยอะโคตรเลย ไม้ตบเกรียนอ่าอันนี้อันนี้อย่าให้เขาได้ถือเลยครับคนเนี้ยถือผมว่าผมโดนไล่แน่นอน
ไม่โหดนะ
ตบเกรียนเขาว่า อ่าขอบอกพวกเกรียนอย่างหนึ่งนะผมหลอกเล่นเนี่ยเราก็เกรียนเหมือนกันเอ๊ะ อ่าแต่ลองมาแล้วครับผมก็เซิร์ฟนี้เกรียนไม่ได้นะผมคือคุณจะบินไม่ได้นะฮะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะผม <laughs> ดีหรือเปล่า เกรียนบินไม่ได้นะฮะ โอเค protect ราคาตามนี้แล้วก็ของในขายนี่ราคาบานนี้แล้วอันนี้คืออาวุธ master นะผม ทำฟาร์มใช่ไหมความคมนี่โอ้ระดับนี้เลย มีบอสด้วยป่ะเซิร์ฟนี้มีบอสป่ะ
ไม่มี
map ใหม่มีมีมันต้องมีดิ
ไม่มีนะ
อ๋อเฮ้ยสงสัยแอดจะเอาลงอยู่มั้งแต่เซิร์ฟเก่ามีอยู่นะแอดน่าจะเอาลงแหละว่าไม่เห็นมี quest บอสขึ้นมาด้วย
ที่วาร์ปอยู่ตรงนี้
ตามนี้เลยไปตรงไหนอันนี้อะไรอันนี้เลยนะเดี๋ยวค่อยไป
วาร์ป
ไป donate ก่อน donate ก่อน เนี่ยไอก็ตามนี้เลยได้ วี พี กี่บาทไอกี่ถาวรนี่ก็ตามนี้ ครับผมยศนี้ก็มีอะไร Super วี พี หกร้อยทูเต็มถาวรนะฮะ นี่อะไรเนี่ยรถ master สามร้อยเอ้ยเก้าร้อยทูนี่หว่านะ เก้าร้อยทูสามวันเลย ขึ้นบน ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บแน่ donate นะผม พอย donate นี่เท่าไหร่วะ พอย donate นี่การเติมครั้งหนึ่งจะได้เท่าไหร่วะแต่ไม่ผิดเนี่ยอันเนี้ย อืมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่กำลังจะเอาเข้ามาผมว่าเขากำลังเข้ามาเรื่อยๆครับผมผมว่า
งึบ
ว่าพวกนี้มันจะเข้ามาเรื่อยๆนะผมก็เขาบอกผมอยู่ เอ๊ะเขาไม่ได้บอกบอกผมดิบอกทุกคนในบอกทุกคนในเซิร์ฟอ่ะเออบอกในห้อง talk นะฮะ ซึ่ง ไอ พี talk จะใส่ไว้ใน
อ่าฮะ
description แล้วก็ มีปัญหาอะไรก็เข้าไปติดต่อได้นะฮะ
เงือบเงือบ
สนงสนายก็ตามนี้เลยนะครับผม
เงือบเงือบ เป็นผู้ฟังที่ดี
เป็นผู้ฟังที่ดีใช่ไหมไม่ต้องทำอะไร
พยักหน้า
เดินตาม
พยักหน้าพยักหน้า
เออยักหน้าโอเคค่ะไปค่ะ ลงปึ๊บไป <coughs> นี่อะไรเนี่ยห้องไม่มีอะไรเลยไป โอ้โหเข้ามาทำไมก็ไม่รู้ ไป warp กัน warp จ๋าอยู่ไหน ปีกสายน้ำโอ้ อันนี้อะไรเนี่ยยังไม่ขึ้นนะผมวันนี้ก็ warp ที่ขึ้นแล้วจะมี warp พี วี พี นะฮะแล้วก็ warp หิมะนะฮะ
ก็ไม่มี
ก็ warp monster สร้างบ้านนะผมก็สร้างเริ่มต้นใหม่หมดเลยทุกคนในเซิร์ฟนะครับผมนะเดี๋ยวเป็นสิ่งที่ดีมากเลย ผมว่าเซิร์ฟคนคนเยอะกว่าเดิมปะสังเกตปะ เยอะกว่าเดิม เยอะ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 แล้วจะมายักหน้าใส่กันทำไมเนี่ย
<laughs>
<laughs> โอเคไหนๆก็ไปไปลอง พี วี พี สักหน่อยฮะ
อ๋อ
คราวที่แล้วเราโปรโมทไปเราไม่เคยไป พี วี พี เลยเราต้องไปฆ่าคนโชว์ เชือดไก่ให้ลิงดู
เดี๋ยว ไปไม่ได้อะ
<laughs>
นี่ได้แล้ว
สวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อนผมเอง เดี๋ยวเชือดไก่ให้ลิงดู ไปได้ป่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวเราเชือดเชือดไก่ให้ลิงดูครับ เฮ้ย ไม่ตายยาก <laughs>
เอ๊ะตัง
เออของแทบแตก
อะไร
<laughs> เกือบเกือบเออเกือบโดนเพื่อนบ่นแล้วโอเคครับ <laughs> ธนงธนูนี่ก็ตามนี้เลยครับของโค้งของ quest แต่เราไม่มีของไม่มีลูกหนูฮะ
มาพีต้องตีหมีอย่างเดียว
สู้บอสู้บอสู้สู้สู้ตี โอเคครับเราฆ่าคนคนเดียวพอเชือดไก่ให้ลิงดู
ใจร้ายอ่ะ
<laughs> ใจร้าย เฮ้ยไปละสปาวหนีละ ทีม เอฟ พี เอ ดับเบิลยู เอ็น นะผม เดี๋ยว
โอเค
sorry sorry อ่าฉายาก็มีให้เลือกนะผมแต่ฉายาตอนนี้ก็กำลังแก้ไขอยู่นะครับ อ่าตรงนี้อะไรเนี่ยก็สร้างทีมนะผมก็เซิร์ฟนี้มีอะไรมากมายนะผมส่วนแอดมินนี่นี่นี่นึงเรียกแอดมินหน่อย นี่แอดมินอ่ารอเหลาเลย